คำป่าวประกาศการรักษาเยียวยาสาม ฉันเป็นผู้มีชัยชนะ ฉันเป็นแชมเปี้ยนในสายพระเนตรของพระเจ้า ฉันรู้ว่าฉันเป็นลูกของพระเจ้า ฉันเป็นกษัตริย์ ฉันเป็นปุโรหิตหลวง และฉันเป็นประชาชาติบริสุทธิ์ของพระเจ้า ฉันรู้ว่าฉันเป็นชนชาติที่ถูกเลือกไว้ ฉันมีและดำเนินอยู่ในจิตวิญญาณที่ดีเลิศของพระเจ้า ชีวิตของฉันเต็มเปี่ยมด้วยชีวิตของพระเจ้าผู้ทรงพระชนม์ ฉันมีชีวิตใหม่และเป็นอยู่ในชีวิตนิรันดร์ของพระเจ้า ฉันรับรู้และฉันรู้และเข้าใจโดยตลอดว่าฉันมีชีวิตของพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่สถิตอยู่ในส่วนที่ลึกที่สุดภายในตัวฉัน ฉันได้ถูกฝังร่วมกับพระเยซูคริสต์ ฉันได้ตายร่วมกับพระเยซูคริสต์ ดังนั้นฉันจึงเดินอยู่ในชีวิตใหม่ของพระองค์ ไม่ใช่ตัวฉันเองอีกต่อไปที่อยู่ในฉัน แต่เป็นองค์พระเยซูคริสต์ต่างหากที่ทรงสถิตอยู่ในตัวฉัน ตัวจริงของฉันได้ตายไปนานแล้ว ฉันได้บังเกิดใหม่แล้ว ฉันได้ถอดเอาตัวเก่าของฉันออกไปหมดสิ้นแล้ว คือวิธีคิดแบบเก่า วิธีการใช้เหตุผลแบบเก่า และการแสดงออกหรือพฤติกรรมแบบเก่า เหล่านี้ทั้งหมดได้อันตรธานหายไปจากตัวฉันอย่างสิ้นเชิงแล้ว ฉะนั้นการลงโทษจึงไม่มีแก่คนทั้งหลายที่มีอยู่ในองค์พระเยซูคริสต์ และฉันเป็นผู้ที่อยู่ในองค์พระเยซูคริสต์ ความลี้ลับที่ถูกปกปิดซ่อนไว้จากประชาชาติทั้งหมดกำลังจะถูกเปิดเผยและสำแดงต่อฉันว่าพระเยซูคริสต์ทรงสถิตอยู่ในตัวฉัน ฉันสามารถทำทุกสิ่งได้โดยพระคริสต์ผู้ทรงให้กำลังที่แข็งแกร่งแก่ฉัน บัดนี้ฉันได้กลายเป็นพระพราที่ประทับที่มีชีวิต และเป็นบทจดหมายบันทึกในพระคัมภีร์ที่มีชีวิตของพระเจ้า พระคัมภีร์ไบเบิลศักดิ์สิทธิ์ทุกหน้าที่ได้เขียนบันทึกไว้นั้นได้กลายเป็นตัวฉันในรูปของร่างกายเลือดเนื้อ และนี่คือตัวฉันเอง ซึ่งเป็นพระวจนะของพระเจ้าในร่างกายเนื้อ เพราะพระเยซูคริสต์ได้ทรงทำให้ฉันเป็นที่ประทับของพระองค์ ฉันเป็นพระหัตถ์และเป็นพระบาทของพระเยซูคริสต์ ร่างกายของฉันเป็นพระวิหารของพระเจ้าผู้ทรงพระชนอยู่ ร่างกายของฉันจึงไม่ใช่ตัวฉันที่แท้จริง แต่ฉันเป็นจิตวิญญาณที่อาศัยอยู่ในร่างกายนี้ ร่างกายของฉันจึงไม่มีอำนาจปกครองเหนือตัวฉัน แต่พระวิญญาณของพระเจ้าต่างหากที่มีสิทธิอำนาจเด็ดขาดเหนือทุกภาคส่วนในชีวิตของฉัน ฉันสั่งร่างกายของฉันให้ทำตามที่ฉันบอก ร่างกายเอ๋ย จงทำตามให้สอดคล้องกับพระวจนะของพระเจ้าเดี๋ยวนี้ ฉันรู้ว่าฉันเป็นใครในองค์พระเยซูคริสต์ ฉันเป็นลูกของพระเจ้า ฉันไม่ได้เกิดจากความตั้งใจของเนื้อหนัง หรือเกิดจากความตั้งใจของมนุษย์อีกต่อไป แต่ฉันได้บังเกิดใหม่แล้วจากพระวิญญาณของพระเจ้า ใครก็ตามที่ได้บังเกิดจากพระเจ้าก็มีชัยชนะเหนือโลก ดังนั้นฉันจึงเป็นผู้มีชัยชนะ ฉันมีพันธุกรรมของพระเจ้าอยู่ในตัวฉัน ฉันไม่ได้มีชีวิตอยู่โดยโลหิตอีกต่อไป จึงไม่มีความเจ็บป่วยหรือโรคร้ายใดๆอยู่ในโลหิตนั้น ฉันมีธรรมชาติของพระเจ้าอยู่ในตัวฉัน ตัวจริงของฉันบังเกิดมาจากพระเจ้า บังเกิดมาจากพระวิญญาณของพระเจ้า จุดกำเนิดตั้งต้นของฉันได้ถูกสร้างสรรค์ขึ้นมาจากพระเจ้า ดังนั้นฉันจึงมีธรรมชาติหรือพระลักษณะของพระเจ้าทุกประการอยู่ภายในตัวฉัน ฉันกำลังส่องสว่าง ฉันกำลังส่องสว่างด้วยพระวจนะของพระเจ้า ฉันกำลังส่องสว่างอย่างเจิดจ้า ให้เห็นถึงความงามของพระลักษณะอันยิ่งใหญ่ของพระเจ้ามากขึ้น มากขึ้น และมากขึ้นทุกวัน ฮาเลลูยา ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน